นี้มาเข้าประเด็นในเรื่องของยาเสพติด ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหา ระดับชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อ คราวการประชุมครม.เสร็จเมื่อวานนี้ นะพูดถึงเรื่องยาเสพติดด้วย แล้วนายกรัฐมนตรีก็มาพูดเพิ่มเติม เมื่อวานประชุมบูรณาการกันที่กอรมน กรุงเทพเนี่ยฮะ แล้วประสานความร่วมมือพูดคุยเรื่องยาเสพติดกันค่อนข้างยาวพอสมควร พูดพูดยังไงฮะยาเสพติด คือนายกรัฐมนตรีนะฮะ ไปดูงาน ในค่ายทหารหลายค่าย ค่ายที่อุบลก็ไปดูที่วันก่อนเนี่ย นะครับ ไปดูเอ้ยแปลกใจ ว่าทำไมค่ายทหารเนี่ย ดูแลผู้ติดยาเสพติดแล้วเขามีความสามารถพิเศษ นะฮะผมไม่แน่ใจว่าค่ายสุรพงษ์หรือเปล่านะครับที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดต้องขออภัยด้วย ไปดูงานเสร็จปั๊บเนี่ย แปลกใจ คนรายงานเนี่ย เขาเรียกคนที่ present PowerPoint present แผนภูมิต่างๆ กราฟิกต่างๆเนี่ย เขาแจ้งนายกรัฐมนตรีว่าที่นี่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ติดยาเสพติดแล้วมาบำบัดที่นี่ จะไม่หวนกลับไป ติดยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจ แล้วต้องยกเป็นกรณีศึกษา เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย นะ ก็ไปดูยาเสพติดมาหลายจุด แต่มันไม่ประสบความสำเร็จแบบนี้ โมเดลแบบนี้ไม่ค่อยมี นายกรัฐมนตรีก็ไปดูที่น่าน ที่ค่ายทหารท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านอีกรอบหนึ่งไปดูงานที่ร้อยเอ็ดอีกรอบหนึ่ง ก็ปรากฏว่าอยู่ในเขาเรียก อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน คือบำบัดผู้เสพยาเสพติดแล้ว แล้วผู้เสพยาเสพติดไม่กลับมาเสพใหม่โอ้นี่น่าสนใจ น่าสนใจคือเขาทำกันได้ยังไง คือให้เลิกเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว เรียกว่าถ้าคุณเข้าไปในชุมชนเดิม เข้ามาในสังคมหมู่บ้านเดิม คุณต้องเป็นคนใหม่ คุณจะมาเสพยาเสพติดเดี๋ยว นะฮะ เราก็จะไม่ปล่อยไป ถ้าปล่อยไปแล้วต้องมั่นใจ ว่าคุณต้องมีภูมิคุ้มกัน นะมีภูมิต้านทานที่แข็งแข็งแรงไม่ไป นะตามกลไกของสังคม ซึ่งนายกบอกว่ามันใช้หน้าเดียวไม่ได้ เอาผู้บำบัดยาเสพติดมาบำบัดอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องบำบัดสังคมด้วยไปพร้อมๆกัน บำบัดสังคมได้ไงฮะ บำบัดสังคมคือนายกรัฐมนตรีประกาศ เป็นสงครามยาเสพติดยุคเศรษฐาเนี่ยนะฮะประกาศสงครามยาเสพติด ยุคเศรษฐา นะก็คือ หลายคนคงจำได้เนาะถ้าประกาศยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติเนี่ย เขาเขาเรียก เขาเป็นคำคำมอตโต้นะสโลแกนบอก ปราบยาสงบ จำเป็นเหลือเกินศพเกลื่อนถนน ปราบยาสงบจำเป็นเหลือเกินศพมันต้องเกลื่อนถนน วันนี้นายกรัฐมนตรีประกาศฮะวัยรุ่น เด็กและเยาวชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปฟังให้ดีนะ ผมไม่ใช่คณะปฏิวัตินะแต่ประกาศ เด็กและวัยรุ่นเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป ทั่วประเทศฮะ อย่างรุ่นผมไม่ต้องไม่ต้องตรวจฉี่แล้ว <laughs> ฉี่ฉี่เป็นสีกระดำกระด่างตรวจฉี่ฮะทั่วประเทศ ให้หมดทั้งประเทศพร้อมกัน ไม่เกินสามเดือน ตรวจทั้งในโรงเรียนมหาวิทยาลัย กลุ่มในชุมชนที่มีสมมติหมู่บ้านผมได้มีวัยรุ่นเนี่ยต้องถามอ่ะมีบัตรติดตัวไหมเขาจะให้บัตรต่อไป มีบัตรตรวจฉี่ยังตรวจจากไหนได้รับการเชื่อถือไหม ฉี่เป็นสีอะไร ปูพรมทั่วประเทศเฉพาะเด็กและเยาวชนผมก็น่าจะเข้าใจว่าตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไปก็ถึงไม่น่าถึง ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะฮะ รุ่นรุ่นเราคงไม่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 ต้องมาตรวจฉี่แล้วนะฮะทุกวันนี้ก็ฉี่ไม่พ้นหัวนิ้วโป้ตีนอยู่ <laughs> ปรากฏว่าอย่างนี้ นายกเขาบูรณาการกัน นะบูรณาการกระทรวงศึกษาทบวงมหาวิทยาลัยเอ้ยกระทรวงกระทรวงศึกษา แล้วก็ กระทรวงอุดมการศึกษาว่าไงเถอะ นะกระทรวงวิทยาศาสตร์ทำนองนั้นนะ บูรณาการกันแล้วให้ผู้ว่าเนี่ย เป็นโต้โผใหญ่ ตรวจทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยดูแลฟื้นฟู แล้วตัวรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ ใครดูแลจังหวัดไหนใครเป็น นารองนายกแต่ละคนเนี่ยเขาจะดู เขาจะดูจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นอย่างเช่นอ่าสมมติท่านรองสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็จะมีภารกิจเป็นรองนายกที่ดูแลจังหวัดต่างๆนะไปอยู่จังหวัดไหนจังหวัดนั้นต้องรับผิดชอบโดยมีผู้ว่าเนี่ย เป็น ซี อี โอ เป็นกรรมการผู้จัดการว่างั้นประสานร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจตำรวจปราบปรามยาเสพติดและภาคประชาชนที่เกี่ยวข้อง ตรวจทุกกระเบียดนิ้วฮะ นะเอ็กซเรย์สแกนยี่สิบห้าจังหวัด ตอนนี้เขาประกาศสองจังหวัดแรกเป็นจังหวัดสีขาว ก็คือจังหวัดน่านและก็จังหวัดร้อยเอ็ด นะฮะโดยกันยายนปีนี้จะประกาศให้สองจังหวัดนี้เป็นจังหวัดสีขาวปลอดยาเสพติดจริงหรือไม่จริงไม่รู้เพราะว่านะ กฎหมายตัวใหม่เนี่ยออกมาก็คือเมื่อสิบเจ็ดมิถุนาเมื่อกลางเดือนที่แล้วเนี่ยออกมาแล้วยาบ้าหนึ่งเม็ดหรือครึ่งเม็ดถ้าเอาไปขายถือว่าเป็นผู้ค้าหมด แต่ถ้าหนึ่งเม็ดไม่เกินหนึ่งเม็ดหรือร้อยมิลลิกรัมถือเป็นผู้เสพต้องบำบัด จับคนไหนได้มียามียาบ้าเนี่ยนะ ถ้าเป็นผู้เสพ นะไม่เกินหนึ่งเม็ดก็เอาไปรักษาบำบัดรักษาถ้าเป็นผู้ค้าต้องตรวจสอบเส้นทางเงินนะ มันจะสนุกตรงนี้ ตรวจสอบเส้นเส้นทางเงินมันจะสนุกยังไง ก็คือ ยึดทรัพย์ฮะ ยึดทรัพย์ประการเดียว ตอนนี้กฎหมายเอื้อ อำนวยความสะดวกให้หน่วยงานปปส เข้าไปยึดทรัพย์ นะเช็คเส้นทางเงินต่างๆมากมาย วันนี้ตัวเลขยาเสพติดน่ากลัวฮะ มันก็มีคำถาม ว่า อย่างเมื่อปีที่แล้วปีหกหก มีตัวเลขผู้ติดยาเสพติดล้านเก้า ประเทศไทยมีผู้ติดยาเสพติดล้านเก้าเกือบสองล้านเอาตีสองล้านคน โอ้โหมันจะบำบัดรักษายังไง ค่ายทหารครับ คำตอบคือ หน่วยงานที่ต้องบำบัดยาเสพติดไม่ใช่โรงพยาบาลแล้วเอาไม่อยู่ฮะ ต้องไปฝึกแบบค่ายทหาร ก็ลดทหารเกณฑ์ไงเอายาเสพติดไปเนี่ยไปฝึกแทนก็แล้วกันทหารจะได้มีงานทำ จะได้ไม่ต้องไปโกงค่าดูดซ่วมก็ <laughs> เอาเอาพวกติดยาเนี่ยโอ้บ้านเราเนี่ยมีการสำรวจเมื่อปีที่แล้วคนติดยาล้านเก้าอะ คนติดยาล้านเก้ามีคำถามต่อว่าเอ้า ถ้าประกาศเป็นสงครามกับยาเสพติดเนี่ย มันจะมีผู้คนล้มตายไหม ก็ต้องตอบ ตอบตรงไปตรงมาอย่างไม่ต้องปฏิเสธนะ มีตาย แล้วตายอีกเยอะ ตายอีกเยอะเพราะอะไรอะ ทุกวันนี้ต้องเข้าใจนะ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์บางคนเนี่ย นะร้อยเอกร้อยโท ร้อยตี นะที่อยู่เรียกว่า หาลำไพ่พิเศษอะ หาลำไพ่พิเศษ บางทีเนี่ย นะก็มี ลูกน้องเป็นคนเดินยา เป็นคนเดินยา เพื่อจะส่งให้ตัวเองตัวเองก็ส่งให้ลูกพี่กินอีกต่อนึง มันต้องมีการฆ่าตัดตอนกันแน่ นะไอ้คนกลางเนี่ยที่ถืออาวุธอยู่เนี่ยใครละที่ถืออาวุธก็ตำรวจทหารไงที่ถืออาวุธพวกนี้แหละจะเข้าไปจัดการลูกน้องเดินยาเพื่อจะฆ่าตัดตอนน่ะ ที่มันตายกันเยอะๆเมื่อสมัย อดีตนายกทักษิณเมื่อปีสี่หก สี่เจ็ดน่ะ มันก็เกิดจากนี่นะฆ่าตัดตอน ฆ่าตัดตอนก็คือไม่ให้ถึงตัวเองก็ต้องฆ่าคนที่ไปส่งเป็นสายส่ง ฆ่าคนที่เป็นเดินยาเป่ากระหม่อมให้เรียบร้อย โดยเฉพาะเอาตรงไปตรงมานะ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นี่แหละตัวดี จับมาจับยามาวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอ่ะ ได้ยามาล้านเม็ด อ้าว เข้า จับเข้าหลวงก็ห้าแสนเม็ดอีกห้าแสนเม็ดก็กักไว้ มันก็วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะยาเสพติดยาบ้า มันถึงไม่หมดไง แต่มันจะหมดมันต้องเล่นอย่างเงี้ยฮะ ใครจะตายไม่เป็นไรฮะถ้ามันค้ายาด้วยกันตายด้วยกันไม่เป็นไร นะอย่าผู้บริสุทธิ์ตายอย่ามานะพ่วงด้วยซึ่งสมัยคุณทักษิณเนี่ย เขาบอกตัวเลขจริงๆคนตาย ในกรณีของสงครามปราบยาเสพติดเนี่ยมันมีแค่แปดสิบกว่าคน ผมก็เพิ่งรู้นะ เพราะว่าถูกเป่าหูมาตลอดเวลาว่ามีการฆ่าตัดตอนมีการวิสามัญ สมัยคุณทักษิณเนี่ย สองพันห้าร้อย ศพ แต่ข้อเท็จจริงคุณคุณทักษิณเฉลยแล้ว ว่าไอ้ สองพันห้าร้อย ศพเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการฆ่าตัดตอนในเรื่องปัญหายาเสพติดตำรวจวิสามัญใครก็ได้ ไม่ชอบใครก็ได้ก็เอามาปน นะกับเรื่องยาเสพติดเป็น สองพันห้าร้อย จะได้ไม่ต้องชันสูตรกันมาก นะเห็นว่าเป็นผู้ค้ายาก็นะจำหน่ายคดีกันไป นะไม่ต้อง เอ่อพิสูจน์ การตายอะไรมากมายนะครับไม่ต้องชันสูตรกันมากคุณทักษิณบอกมีจริงๆแล้วแปดสิบกว่า รายเท่านั้น ที่เป็นเรื่องของสงครามยาเสพติดวันนี้เนี่ยถ้าทำหน้าเดียวเนี่ย ทำหน้าเดียวก็คือเอาคนไปบำบัดเอาเข้าค่ายทหารต่างๆเนี่ยอย่างที่เขาทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันทำหน้าเดียว ในอีกด้านหนึ่งไม่ได้ทำเมื่อไม่ทำปุ๊บเขาบำบัดเสร็จเขากลับมาอยู่ในชุมชน เขากลับมาอยู่ในสังคมเขา อาจจะอยู่ในสลัมอาจจะอยู่อะไรก็แล้วแต่ มันก็มากลับมาติดอีกครั้งหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะคนข้างในมันติดอยู่คนในชุมชนมันติดอยู่อ่ะมึงลองหน่อยลองหน่อยลองไปลองมาขายไปขายมา ก็ติดกันอีกรอบหนึ่งก็ต้องกลับไปบำบัดใหม่อย่างเงี้ยไม่ไม่มีทางสำเร็จนั้นต้องทำอีกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่งเขาบอกอย่างนี้เลย เขาบอกว่าหนึ่งเอากลุ่มเสี่ยงทุกคนมาตรวจเยี่ยวก่อน สิบหกปีขึ้นไปเนี่ยนะกำลังห้าวเนี่ย นะเขาเขาเรียกกำลังห้าวเนี่ย เริ่มสูบบุหรี่แล้วเดี๋ยว นะ บุหรี่เนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นยาเป็นอะไรประตูเปิดของยาเสพติด นะเป็นขั้นแรกของยาเสพติดคือบุหรี่ บุหรี่เสร็จปุ๊บก็จะบ้า นะครับนะอายุสิบหกก็คือเด็กม.ปลายแล้ว นะม.สี่ ม.ห้า ม.หกเนี่ยอยู่ในช่วงนี้น่าสำคัญเมื่อ จัดกลุ่มเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บแยกผู้เสพ ออกจากผู้ขาย ต่อไปคือจับกลุ่มผู้ขาย แยกแยะ ผู้ขาย คนไหนขายร่ำรวย นะฮะคนไหนขาย นะจับติดคุกจับยึดทรัพย์นะแยกแยะ นะทุกจังหวัดต้องทำอย่างนี้แล้วเมเขาบอก มีดัชนีชี้วัดนี่สำคัญ นายกบอกว่าไม่ได้ทำกัน แบบไอ้จุกไอ้แกะนะแบบขอไปทีนะทำคราวนี้มี เค พี ไอ เขาเรียกดัชนีชี้วัด มีตัวชี้วัดมีตัวประเมิน ผลงานการจับกุมผู้ว่าคนไหนทำไม่ดี นะครับมีสิทธิ์เด้งนะฮะ มีสิทธิ์เด้ง แล้วก็เป้าหมายของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็บอกว่าเอ้าไอ้พวกที่ติดแล้วบำบัดแล้วจะกลับไม่จะไม่กลับไปเสพอีก ป้องกันผู้เสพ รายใหม่ๆเข้าไปแล้วรายเก่าก็จะได้ไม่เข้าไปเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบปลูกฝังฮะเป้าหมายตอนนี้นะผมไม่รู้ ท่านที่ฟังอยู่เนี่ยชุมชนของท่านมียาเสพติดไหม นะส่งมาก็ได้นะว่ามีไม่มี เขาจะสแกนทั้งหมดตอนนี้นะเท่าที่ผมได้ยิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ชุมชนฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชุมชนเพราะฉะนั้นมีชุมชนที่ท่านอยู่ด้วยหรือไม่ วันดีคืนดีไม่แน่นะฮะปปส.อาจจะ พรวดเข้าไปชุมชนท่านตอน นะห้าทุ่มเที่ยงคืน ไปอะไรฮะไปให้วัยรุ่นในหมู่บ้านท่าน ในชุมชนของท่านที่ฟังรายการเราอยู่เนี่ย นะ อ้าวเยี่ยวเรามาตรวจกันเหมือนตรวจในผับจำได้ไหมตำรวจบุกตรวจผับก็เจอกันทุกทีต่อไปนะฮะตำรวจ บุกตรวจผับเนี่ยไม่ใช่เสียค่าปรับแล้วกลับบ้านนะฮะ ฟังไว้เลยนะฮะคนที่เสพยาแล้วเข้าผับ นะหรือไปเข้าผับแล้วไปเสพยาในผับ นะในผับในเล้าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าตำรวจ เข้าไป ตรวจฉี่ไปจับตรวจฉี่ปปส.เสร็จปุ๊บรู้ว่าท่านเป็นผู้เสพ ล็อกตัวนะฮะไม่ใช่เสียค่าปรับที่สถานีตำรวจแล้วกลับบ้านได้เลยไม่ใช่ฮะ ล็อกตัวเข้าค่ายทหารเลยครับ ต่อไปเขาจะเล่นกันแบบนี้ล็อกตัวเข้าค่ายทหารแล้วยังไงฝึกเหมือนทหารครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายฝึกเหมือนทหารเลย นะฝึกให้เหงื่อมันออกฝึกให้หาย ซ่าว่างั้นเถอะแล้วก็จะได้เลิกยาเสพติดได้เขาก็จะบำบัดดูแลเพราะฉะนั้นทหารเนี่ยมีหน้าที่ในค่ายทหารใหญ่ๆ หลายค่ายที่เงียบเหงาต่อไปไม่เงียบเหงาแล้วนะ <laughs> ไม่เงียบเหงาจะมีผู้เสพยาเสพติด นะครับที่ติดยาเข้าไปใช้บริการค่ายทหารหลายแห่งตอนนี้ทุกค่าย แถบที่เป็นภาคเหนือ นะเขตรอยต่อหรือภาคอีสานเขตรอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งกัมพูชาทั้งลาวเนี่ย ทุกค่ายเนี่ยเขามีผู้ติดยาเนี่ยเข้าไปบำบัดแล้วแล้วก็ทำโมเดล ทำเป็นตุ๊กตามาให้รัฐบาลได้รับทราบแล้วว่าโอ้ มันมีอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต่อไปเขาประกาศยาสงครามประกาศสงครามยาเสพติดอย่าไปแปลกใจนะ ข้างบ้านล่วงแล้วไอ้นี่อยู่เอ้ยบ้านติดกันนี่หว่านะโดนวิสามัญซะแล้วนะครับไม่ต้องไปตกใจ นะถ้ามีเอ๊ะนี่มันรวยผิดปกติหรือเปล่าอันนั้นสันนิษฐานไว้ก่อนนะ เขาบอกว่าปราบยาสงบนะครับศพเกลื่อนถนนแน่นอนรอบนี้เพราะฉะนั้นวันก่อนนี่รัฐบาลเผายาบ้ายี่สิบห้าตัน และที่เจอล่าสุดเนี่ยที่ภาคอีสานเนี่ย เจอ จับยาเสพติดมากับรถสิบล้อ ร้อยยี่ร้อยยี่สิบตัน ยาเสพติดล้วนๆนะครับนี่คือยาบ้าล้วนๆและไอ้ที่เล็ดลอดไปเท่าไหร่ไอ้ที่ถูกจับได้เนี่ยก็ทยอยเผากันไปนะ นะทยอยเผากันไปนิคมอุตสาหกรรมบางปู ที่เขาไปเผาล่าสุดเนี่ยคือไม่ได้เผานอกนิคมไม่ได้อะ เพราะว่ายาเสพติดเวลากลายเป็นควันกลายเป็นฝุ่นเนี่ยมันเป็นมันเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ เขาเลยต้องเอาไปเผาในบรรดานิคมอุตสาหกรรมที่มีรั้วรอบขอบชิด นกบินผ่านเนี่ยไม่ได้นะยาเสพติดนกบินผ่านเนี่ยแถวนั้นเนี่ยร่วงเลย <laughs> โอ้มันแรงขนาดนั้นจริงๆนะฮะแล้วก็ยังพบหลายๆที่มีการเผายาเสพติดเนี่ยเพราะเผลอนกไปบินอยู่แถวๆรอบแถวนั้น มันเป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้สังคมไทยเนี่ยนี่เป็นตัวเลขทางการนะล้านเก้าที่ติดยาเสพติดและถ้าไม่เป็นทางการน่ะผมเชื่อว่าท่านที่ชมรายการฟังรายการเราอยู่ขณะนี้เนี่ย โอ้โหใกล้บ้านท่านข้างบ้านท่านบางคนก็ร่ำรวยผิดปกติ บางคนก็จนจนปกผิดปกติแต่ไอ้ที่จนจนไม่ธรรมดานะ จนนี่ขอบตาค้ำเลยนะ จนจนนี่ขอบตา เออเหลือเลยนะเพราะฉะนั้น นะเตรียมรับมือ นะครับตั้งแต่ คาดว่านะตั้งแต่ สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเขาจะปรูพรม ตรวจยาเสพติดกันทุก หมู่บ้าน ทุกชุมชน เขาให้นิยามว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าชุมชนจะถูกปรูพรมตรวจ ยาเสพติดพร้อมๆกัน นะเพราะฉะนั้นวัยรุ่นต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้พก นะพกถุงยางอย่างเดียวนะ วัยรุ่นต่อไปผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องพกว่าผมมีใบตรวจฉี่แล้ว <laughs> ฉี่เป็นฉี่เป็นสีปกติไม่ได้เป็นสีม่วงเพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าค่ายและลูกหลานคนไหน นะฮะที่ ฉี่สีม่วงแล้วผิดปกติแล้วต้องเข้าค่ายเนี่ยอย่าไปโกรธนะ อย่าไปโกรธเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าที่ปปสหรือเจ้าที่ทหารวันนี้เขาจะทำแบบ เขาเรียกบูรณาการกันมีทั้งตำรวจทหารปปสและก็ภาคประชาชนเขาจะไปเป็นทีมเป็นกลุ่มและเขาจะจัดกลุ่มกันแล้วก็เข้าไป ที่ชุมชนของท่านอย่าไปตกใจเพราะนั้นนี่เป็นข่าวที่มานะตรวจทานกับท่านว่าวันนี้เขาประกาศสงครามกับยาเสพติดแล้วซึ่งจะมีจังหวัดน่านและร้อยเอ็ดถูกประกาศเป็นจังหวัดสีขาวก่อนนั้นใครจะเป็นพื้นที่สีขาวได้ นะต้องปลอดยาเสพติดแล้วณวันนี้เนี่ยบางคนที่เราเห็นนะอันนี้กระซิบกันนะ เฮ้ยบางบ้านเนี่ย เฮ้ยข้างบ้านเนี่ยมันมันไม่เห็นมันทำอะไรทำไมมันรวยจังวะ ก็สันนิษฐานไว้ก่อน นะเดี๋ยวนี้ต้องสันนิษฐานไว้สองอย่างนะ รวยแล้วไม่เห็นทำอะไรอันหนึ่งเป็นสายค้ายาบอกว่า <laughs> สองเฮ้ยมันมีเกี่ยวความเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์หรือเปล่าเพราะตอนนี้พนันออนไลน์นี่ก็แพร่หลายเหลือเกิน นั้นก็เป็นเรื่องที่ฝากกันไว้นะครับท่านผู้ชมนะว่าเห็นคณะที่เขามาตรวจสอบกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นอย่าไปตกใจนะเพราะกลางวันวัยรุ่นไม่ค่อยอยู่ นะดึกๆเนี่ยมันเพ่นพ่านนะ นี่ผมฝากไปนิดนึงแถวดอนเมืองแถวสายไหมเนี่ยโอ้โห น่ากลัวมาก ตีสองตีหนึ่งตีสองเนี่ยวัยรุ่น นะขี่ยวดยานพาหนะกัน โอ้เป็นแก๊งนะสองสามร้อยคันมอเตอร์ไซค์ จับตรวจฉี่กันได้หมดนะจับตรวจฉี่กันได้หมดฝากฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์วันนี้ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ